สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ เมืองมือเรนนะคะ ทุกคนคะมาอยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศมันสวยมากเลยค่ะทุกคน น้ำตก <laughs> ตกมาจากข้างบนนู่นภูเขาสูง แล้วดู ภูเขา อดใจไม่ไหวค่ะ ไม่อยากเห็นคนเดียวค่ะทุกคนของจริงมันสวยมาก ของจริงสวยมากสวยมากค่ะ มันสวยมากค่ะทุกคน สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ ทุกคน
อะไรไม่รู้ไอเทมผมเกิน
น้ำตกบนยอดเขาล่นลงมา พาทุกคนมาเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนค่ะ วิดีโอมากมายก่ายกองเลยค่ะ น้ำตก จุงฟาวใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> อะไรนะ ดูสิ น้ำตกตรงโน้นนะ สวย ดูบรรยากาศทางโน้นนะคะทุกคน ดูบรรยากาศทางโน้น
เอาใกล้ๆอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยเดินจนเหนื่อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดินจนเหนื่อยแล้วค่ะ
อะไรป้าแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ขึ้นเขาโอ้ <laughs> โอ้ยหลานสาวบอกว่าจิ๊บจิ๊บ <laughs> ขึ้นเขาลงเขาค่ะทุกคนค่ะ ไปเพื่อนๆชมบรรยากาศของจริงเลยนะคะ ถ่ายรูปให้ป้าหน่อยเซ่
ไปยืนไปยืน
ถืออะไรให้หน่อยถื
ถ่ายรูปให้ป้าหน่อยเซ่ก็ไปยืนสิ
ออะไรให้ป้าหน่อยถืออะไรให้ป้าหน่อยอ่ะไม่ถือไว้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวใกล้ๆไปอีก
อ่ะ แล้วนี่ <laughs> อยู่ไกล